ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ทำไมคนเราถึงชอบกล่องสุ่มครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน เนื่องจากใน episode ที่แล้วนะฮะผมเนี่ยพูดถึงเรื่องของพิมลี่พายนะฮะซึ่งกำลังสร้าง Talk of the Town นะฮะจากกรณีที่เธอเนี่ยสามารถขายกล่องสุ่มได้รวมเป็นมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะในช่วงระยะเวลาเพียงแค่สิบนาทีนะฮะแล้วก็แต่ละกล่องเนี่ยมีมูลค่าถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะก็เลยเป็นคำถามนะฮะว่าเอ๊ะทำไมนะฮะถึงมีคนเนี่ยยอมจ่ายนะฮะเงินมูลค่า หนึ่งแสน บาทเพื่อแลกกับกล่องสุ่มแบบนี้ซึ่งนอกจากความรักนะฮะที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างลูกเพจนะฮะกับเจ้าของเพจแล้วนะฮะก็คือเป็นการ support หรือว่าสนับสนุนนะฮะไม่ว่าเจ้าของเพจเนี่ยจะทำอะไรก็ตามนะฮะฉันจะสนับสนุนนะครับมันก็อาจจะยังมีอีกหลายเหตุผลนะฮะที่ทำให้ เพจนะฮะหรือว่าหลายๆร้านนะฮะที่ทำเรื่องของกล่องสุ่มแบบนี้นะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลเครื่องสำอางต่างๆนานานะครับเราเห็นเคสนะฮะหรือว่ากรณีแบบนี้มากมายนะฮะทีนี้วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับถึงสาเหตุที่ทำไมนะฮะกล่องสุ่มเนี่ยมันถึงได้รับความนิยมนะครับแล้วก็คนเราเนี่ยก็จะชื่นชอบนะฮะในการที่มาซื้อกล่องหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้นะฮะถึงแม้ว่าหลายอย่างในนั้นนะฮะเราอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะหรือว่าหลายอย่างในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้เลยก็ตามถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่ากล่องสุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการของมันนะครับมันมีความคล้ายกับการพนันหรือว่าเรื่องของหวยอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องของความไม่แน่นอนนะฮะแล้วก็เราเนี่ยมักจะชอบลุ้นนะฮะว่าเลขที่ออกนะฮะหรือว่าของรางวัลที่ออกเนี่ยมันจะคืออะไรนะครับซึ่งเรื่องนี้ดอกเตอร์เนตรปรียามุสิกชัยชุมชัยโยซึ่งเป็นนักจิตวิทยาคำปรึกษานะครับได้ให้สาเหตุนะฮะโดยได้ตีพิมพ์ในเว็บไซต์ พี พี ที วี สามสิบหก นะครับ ท่านได้บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วสาเหตุที่คนไทยเนี่ยชอบสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหวยการพนันหรือว่ากล่องสุ่มเนี่ยประการแรกก็คือว่าคนไทยต้องการความตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยตกอยู่ในสภาวะความเครียดนะครับจึงต้องการความตื่นเต้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเนี่ยมีชีวิตที่ซ้ำซากจำเจนะฮะสารเอนโดฟินหรือว่าสารแห่งความสุขมันก็จะไม่หลั่งออกมาแต่ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรตื่นเต้นแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นนะครับสารโดปามีนแล้วก็เอนโดฟินมันก็จะหลั่งออกมาซึ่งเจ้าสารเหล่านี้ครับมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานและที่สำคัญนะฮะเจ้าสารประเภทนี้นะฮะอย่างเอนโดฟินเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความเสพติดเบาๆนะฮะเจ้าโดพามีนเอนโดฟินนะฮะเวลาที่มันหลั่งออกมาเนี่ยร่างกายก็จะเสพติดนะฮะแล้วก็อยากที่จะให้ร่างกายเนี่ยมันหลั่งสารแบบนี้ออกมาอีกนะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเนี่ยกลับไปเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับประการที่สองนะฮะเขาบอกว่าสาเหตุที่คนไทยเนี่ยชอบเล่นหวยเล่นการพนันเพราะว่า เราเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะฮะแล้วก็คนไทยเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ในขณะเดียวกันสังคมไทยเองนะครับชอบมีการเปรียบเทียบทำให้เวลาที่เราพูดคุยกับคนอื่นๆมักจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องของตัวเองไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้นะฮะก็เลยเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมได้อย่างในกรณีหวยนะฮะทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกของทุกเดือนเนี่ยทุกคนมักจะคุยกันเรื่องหวยเนี้ยนะครับจนทำให้คนที่ไม่เล่นหวยเนี่ยก็ต้องหาเรื่องที่เกี่ยวกับหวยมาพูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมได้นะฮะจนบางครั้งเนี่ยทำให้คนที่ไม่เล่นการพนันไม่เล่นหวยแบบนี้นะครับก็ต้องหันกลับมาเล่นหวยบ้างนะครับ ทีเนี้ยนะครับเขามีการศึกษานะฮะว่าเอ๊ะทำไมนะฮะคนที่ชอบเล่นการพนันเล่นหวยเนี่ยครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยถูกรางวัลนะฮะแต่ว่าก็ยังติดนะฮะยังเสพติดการเล่นการพนันแบบนี้อยู่นะครับก็เลยมีการไปศึกษานะฮะของนักวิทยาศาสตร์ในเว็บไซต์ scientific american dot com นะฮะเขาพบว่าการเสพติดการพนันเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากการทำงานของสมองแล้วก็หลักการทางด้านจิตวิทยาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในเกมการพนันต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพนันในรูปแบบปกติการเดินพันผ่านเว็บไซต์นะฮะแทงหวยพนันกีฬาหรือว่าบิงโกออนไลน์นะฮะล้วนถูกสร้างขึ้นโดยอาศัยทฤษฎีของการเอาชนะนะครับเนื่องจากโดยสัญชาตญาณแล้วก็พันธุกรรมที่ถ่ายทอดกันมาของมนุษย์เราเนี่ยสมองจะถูกออกแบบให้ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล เขาบอกให้เราลองสังเกตดูนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยเราเลือกทำบางสิ่งบางอย่างจากความชอบหรือความเคยชินมากกว่าการตัดสินใจจากเหตุผลซึ่งเหล่านี้แหละนะฮะมันเป็นผลมาจากความกลัวที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ยุคโบราณ ซึ่งเป็นสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเมื่อเกิดอันตรายแล้วก็การใช้ความรู้สึกต่างๆในการตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นแรงขับจากภายในนะฮะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆอีกทีนึงมากกว่ามัวแต่ใช้ความคิดเพื่อหาเหตุผล ทีนี้เขายกตัวอย่างนะฮะอย่างเกมไฮโลเนี่ยนะครับที่ผู้เล่นจะได้กระดานตัวเลขจำนวน ยี่สิบสี่ ตัวเลขนะครับโดยทำการสุ่มตัวเลข หนึ่งร้อย ตัวเลขที่แบ่งออกเป็นแถวโดยการถูกรางวัลจะต้องได้ตัวเลขเพียง สี่ ตัวจากจำนวน หนึ่งร้อย ตัวนะฮะซึ่งเท่ากับว่ามีโอกาสถูกมากถึง หนึ่งใน ยี่สิบห้า ทีนี้นะฮะเมื่อคนเราเนี่ยเห็นโอกาสในการถูกรางวัลที่เป็นไปได้สมองก็จะเกิดการตอบสนองด้วยความอยากในทันที ทีนี้เขามีการศึกษานะฮะโดยการสแกนสมองด้วยเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับระหว่างสมองของคนปกติกับสมองของคนที่ติดการพนันเขาพบว่ามีการทำงานที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะฮะโดยในการทดลองของทางทีมวิจัยเนี่ยได้ทำการฉายภาพของเกมบิงโกในสามกรณีนะฮะก็คือว่ากรณีที่ถูกรางวัลเกือบถูกรางวัลแล้วก็ไม่ถูกรางวัลนะครับผลของการสแกนคนที่ติดการพนันบิงโกออนไลน์เนี่ยจะพบนะฮะว่าในกรณีที่ผลของเกมบิงโกออกรางวัลเป็นถูกรางวัลแล้วก็เกือบถูกรางวัลเนี่ยสมองจะทำงานเหมือนกันเลยนะครับซึ่งเมื่อมาทำการสัมภาษณ์ในคนปกติเมื่อผลที่ออกมาเป็นเกือบถูกรางวัลเนี่ยสมองมันจะสั่งให้เลิกเล่นนะฮะแทนที่จะวางเดิมพันต่อแต่ว่าสมองของคนที่ติดการพนันนะครับมันจะบอกนะฮะว่าตนยังมีโอกาสถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องวางเดิมพันต่อไปเรื่อยๆนั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะฮะให้การพนันรูปแบบต่างๆเนี่ยมันมักจะพยายามที่จะ ให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็มีรูปแบบการเดิมพันที่หลากหลายเพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมความเสี่ยงได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยิ่งความเสี่ยงลดลงนะฮะโอกาสที่จะได้เงินรางวัลเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยโดยสรุปนะฮะเขาบอกว่าสมองของคนที่ติดการพนันเนี่ยมันมีแนวโน้มนะฮะที่จะทำงานแล้วก็บอกให้เจ้าของสมองเนี่ยรู้สึกนะฮะว่าให้วางเดิมพันต่อนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยยังมีโอกาสในการชนะอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็เขาบอกนะฮะว่า สาเหตุที่เราชื่นชอบกล่องสุ่มนะฮะการพนันต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เพราะว่า เวลาที่เราเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะคนอื่นได้ในการได้กล่องนะฮะในการสามารถที่จะเคลมนะฮะ ให้ได้กล่องนั้นมาครับมันก็จะเป็นชัยชนะใน step ที่หนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็ความรู้สึกนะฮะในตอนที่เราเปิดกล่องเนี่ยมันก็จะเป็นความลุ้นความรู้สึกดีใน step ที่สองนะฮะเรียกว่าเป็นความสุขสองเด้งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครนะฮะที่มีกำลังซื้อมีกำลังทรัพย์นะฮะก็ไม่ได้ขัดนะฮะในการที่จะไปเคลมนะฮะหรือว่าจะไป F กล่องสุ่มแบบนี้มาเรื่อยๆนะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะหรือว่าไม่ได้อยากได้ของที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้มาเยอะแยะมากมายนะฮะก็ไปเลือกซื้อนะฮะเฉพาะของที่เราอยากได้จริงๆก็น่าจะดีกว่าหวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะช่วยไขข้อข้องใจของทุกคนนะฮะว่าเอ๊ะทำไมนะครับกล่องสุ่มเนี่ยมันถึงได้รับความนิยมนะฮะจากหลายๆร้านค้ามากมายขนาดนี้เพื่อที่เรานะฮะจะได้รู้เท่าทันสมองแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายของเราเพื่อที่เราจะควบคุมร่างกายของเรานะฮะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์อย่างน้อยก็ในครั้งนี้ดีไหมครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Luck is preparation meeting opportunity โชคมาจากการเตรียมตัวที่ได้มาพบกับโอกาสครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.